นะสัทธาโส ติภวันตุ สังฆามิสุปฏิทิตา เย คารัตานิกาย
วันจังหวะ เดินตามข้างๆพ่อแม่ครูบาอาจารย์เลยประกบติดเลยเพราะว่าความลูกอาจจะเร็วเร็ว เพราะว่าญาติโยมในสายเยอะ ได้เห็นหลายๆคนที่เป็นน้อยขอเอาบุญเด้อคนว่า ก่อนที่จะความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าขอให้พุทธเทวดาภูมิเทวดา รักษา รักษา ลูกหลานชาวจังหวัดนครพนมโดยเฉพาะอำเภอนาแก ทุกทุกท่านที่มาทำบุญในวัน
มานุภาเว นะสัทธาโส ติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลา ขันตุสัพพเทวตา สัพพ
ครับนี่แหละหลวงพ่อสนิทธิระธรรมโมหรือหลวงพ่อสนิทปิยสวัสดิ์ ในงานทั้งหมดทั้งมวลที่ตัวข้าพเจ้าได้ถ่ายทำ หลวงพ่อ รูปนี้แปดสิบเอ็ดปี แล้วก็แปดพรรษา เป็นอดีตของหลวงบิดาหรือเป็นพ่อของท่านพระอาจารย์ แว่นหรือ สวัสดีสาธุชนธรรมทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ สิบสี่ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวผมเองได้รับเชิญเจริญพรจากทางวัดนะฮะให้มาเป็นพิธีกรทางศาสนพิธีการเนื่องในงานอายุวัฒนมงคลการ แปดสิบเอ็ด ปี แปดพรรษาของหลวงพ่อสนิทธิรัตโมหรือหลวงพ่อสนิทปิยสวัสดิ์ที่ธรรมบรรพตหรือถ้ำพระเวท ในขณะเดียวกันก็จะมีหลวงปู่คานนะครับได้กราบนิมนต์มาในปีนี้จะพิเศษกว่าทุกๆปีนั่นหมายความว่าหลวงปู่คานกุลวัฒโนพระธิการวัดถ้ำโพทองนำภาพบรรยากาศนะฮะให้ท่านผู้ชมได้รับชมในตรงนี้โดยย่อพอประมาณอนุโมทนาสาธุ นี่คือองค์หลวงปู่คานกุลวัฒโน พระธิการวัดถ้ำโพทองที่ ได้มาฉลองสมโภชร่วมกับหลวงพ่อสนิทปิยสวัสดิ์อนุโมทนาสาธุบุญ พี่สาวของท่านพระอาจารย์แว่นใช่ไหมฮะ น้าเป็นน้าสาวโอ้อนุโมทนาสาธุครับอนุโมทนา